อีกแล้ว
โอเคค่ะ
ในทริปนี้จากที่ทริปที่แล้วไปอิตาลีก็เจอ
ก็เจออันนี้เป็นเพื่อนจาก
เพื่อนใหม่ เพื่อนจาก
LA นะคะ
USA
ชื่ออะไรนะ
Daniel from LA.
โอเค <laughs> แล้วเพื่อนก็ subscribe ช่องให้เราแล้วด้วยนะคะ ขอบคุณมาก จริงนี่เป็นคล้ายๆรถไฟว่าเราแต่มันดีกว่า อะไรก็ดีกว่าหมดเลยประทับใจ
ว่ายังไงหลงทางไปขึ้นผิด อยู่ไหนเนี่ยอิบารากิ
เหมือนลาดกระบังที่ประเทศไทย
โอ้ว่าคือลาดกระบัง
เหมือนรถไฟสายปกติคือตอนแรก
高槻、高槻です。お出口は右側です。到着発車の際大きく揺れますので、手すり、つり革など。
แล้วเราก็ได้กลับสู่เส้นทาง
高槻を出ますと、終点、
ไปเกียวโต
まで各駅に。
มาถูกทางแล้วตอนนี้ หาทางออกที่สองจ้า เราต้องไปพุ่งไปโกงอะไรนะ
เพื่อนจาก
LA
USA
นะคะ ชื่ออะไรนะคะ
Daniel from LA.
โอเค <laughs> แล้วเพื่อนก็ subscribe ช่องให้เราแล้วด้วยนะคะ ขอบคุณมาก
ซับช่องให้ด้วยอ่ะ
จริงๆ ช่องเพิ่มว่ะ
Thank you for subscription.
พอเพื่อนมาถามทางแล้วเราก็เลยแนะนำว่าเราเป็นยูทูบเบอร์จากไทยแลนด์นะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวเขาจะไปเที่ยวกับเราด้วย
ตอนนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องราวนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่รู้จักประเทศไทยแต่เขาชอบอาหารไทยมากแปลว่าอาหารไทยขึ้นชื่อมากๆเลยนะคะ
ไปเที่ยวเล่นด้านในค่ะ มีเพื่อนมาอีกแล้ว เพราะว่าบอยไม่ว่างไง เราก็เลยมีตัวแทนมา
เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะ บอยเราได้เพื่อนใหม่ว่ะ ขอบคุณที่บอยมายอมบอก
<laughs> เราเล่น เพื่อนบอยนะคะ ช่วงนี้ธุรกิจรัดตัว เขาเป็นพลเมืองญี่ปุ่นแล้ว
อยากไปมาถึง มีกิโมโนแบบที่มึงอยากใส่ด้วยนะครอบครัวที่น่ารักกันวิดีโอไหนได้ได้ มีคู่ห้อย มีใส่กิโมโนด้วยอ่ะ เราอยากใส่นะ
เรากำลังตามเข้าไปในคลิป ถ่ายเอาไปผสมผสานกัน มันเยอะมากๆเลย ตามไปจ้า เพราะคนที่ญี่ปุ่นหรือคนที่ไหนต่างๆเวลามาเที่ยวก็จะต้องเหมือนมาวัดมาอะไรนะคะหมิงก็จะขึ้นไปขอพรแล้ว ส่วนโอ๊ตก็เดี๋ยวจะรับบทเป็นผู้ถ่ายทำให้แล้วกัน นี่ค่ะ เด็กๆน่ารักจังเลยอ่ะ
เดินไปเรื่อยๆ นี่ไงหันดิหันด้านนี้ดิ เพิ่งรู้ว่าเดินกลับมาแล้วเป็นทางนี้ ก็ว่าทำไมหน้าตาไม่เหมือนใน Google นี่คือเพื่อนของเรา ตอนนี้เราก็ยังเดินอยู่ในเสานี่หรอ ในวัดนี้อยู่นะคะ ยังไม่รู้จุดจบว่าจะไปโผล่ตรงไหน อันนี้ก็เป็นทางขึ้นกลับมานะคะ จริงๆก็ถือเดินตามทางไปเรื่อยๆนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวเราจะมาโผล่ตรงนี้เอง ตอนนี้กำลังตัดสินใจว่าจะไปวัดต่อ หรือว่า จะไป ป่าดี ก็ยังไม่ถึงอยู่ดี เมื่อกี้เดินไปก็คิดว่าถึงแล้ว หรือว่าเราควรหยุดพักแล้วกินข้าวก่อน ตอนนี้เราก็เหนื่อยกันมากทั้ง3คน สรุปว่าเดินทางผิด คือขึ้นมาเรื่อยๆก็ไม่ได้สนใจเลยเนาะ แล้วนำเพื่อนมาด้วยก็ต้องนำกลับลงไป ตอนนี้ชาวคณะเรากำลังจะเดินกลับไปข้างล่าง เฮ้ย
I'm lady boy.
โอ้ you know เพื่อนก็สนิทกับเราแล้ว คือ
รูปปั้นเยอะอะ
ตอนนี้เราก็เดินมั่วไปหมดแล้วนะ ตอนนี้หลงทางแล้วก็
กินไอติม
โอ๊ตจะกินไอติม นี่โอ๊ตได้แล้ว
โอ้ก็จะถ่ายรูปเหมือนกันถ่ายรูปแป๊บนึง ไอติมนะคะ
เดี๋ยวของหนิงจะเป็นรสนม
แต่อยากถ่ายกับวิวเวิลด์อะไรเงี้ย
อ้าว try แล้ว ยามิ <laughs> โออิชิ
มาเจอมาเลยนะ
คิว
ありがとう
ของเราได้แล้วแต่ของเราไม่สวย ตอนนี้เราได้ไอติมมาเรียบร้อยแล้วเพื่อนกินไปแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้กินเลย เราเพิ่งได้เป็นคนสุดท้ายเราจะเดินไประหว่างที่เราหลง
แม่หนิงกินไม่ยัง
ยัง
That old culture.
ในที่สุดก็ถึง แล้วเราจะไปต่อที่ป่าไผ่ ก่อนจะไปลองมาหาของกินก่อนนะคะ ถ้ามีอาหารเราก็จะกินแต่เราก็กินไอติมไปแล้ว อุ๊ย อันนี้ก็มีอาหารเต็มเลยอ่ะ อุ๊ยเขาเจาะกินกันแบบเป็นลูกอย่างนี้เลยอ่ะ อุ๊ย อันนี้น่ากินอ่ะ
กินไหม
กินอันนี้กินอันนี้
และเมื่อเราพูดภาษาไทยเราก็เจอคนไทยค่ะ มีพี่คนไทยแนะนำนะคะ ว่าอันนู้นน่ากินนะคะ มีพี่คนไทยแนะนำมาด้วย
ไป ตอนนี้เราทำการซื้อปูย่างเหรอ ก็กินคนละอันนะ เดี๋ยวลองดูว่าอร่อยไหม อันละ800 เยน น่าจะอิ่มแล้วแหละ เราก็ไปเที่ยวต่อเถอะ เราหอยนางรมอ่ะอยากกิน แต่ว่าไม่ควรกินเวลานี้หรอก
ปูอลาสก้าผสมกับปลา ไม่ใช่ปลานะคะ ชิมดูนะคะ800 เยน
เหมือนแป้ง
เหมือนแป้ง ไม่มีเนื้อปู เราก็จะลองสัมผัสดูนะคะ
อ๋อเพื่อนเรามีการใส่มายองเนส
เราใส่ไปด้วยเหมือนกันหนิงเขาเน้นเผ็ด เหมือนหม่าล่าป่ะ
ใส่ซอสดีกว่า เดี๋ยวจะไปใส่ซอส
นี่ก็มีไอติม
คนบอกว่าเหมือนแม่กำปอง
ใช่ทุกคนมันเหมือนมากๆคือตอนแรกเรานั่งรถไฟผ่านมาแล้วเราบอกหนิงว่า มาเดี๋ยวจะมาเดินกินตรงเนี้ยแล้วก็บอกว่ามันคล้ายแม่กำปองมาก หรือไม่ก็ตลาดอัมพวาอัมพวาแออัด
ข้ามทางรถไฟ ไปไหนยังไม่รู้ ที่นี่น่ารักมากเลยอะชอบเมืองนี้อะ เกียวโต เกือบไม่ได้มาแล้วเพราะว่าหลงขึ้นรถไฟผิด
น้องหมาน่ารักอ่ะ
แต่กำลังงงมากแต่ตอนนี้ไม่มี information อยู่นะคะก็เลย เกิดอาการงงนิดนึง
เราก็ไปถามคน
หนิงหิวค่ะยังไปไม่ถึง
ไม่ถึงไหนสักที
เดี๋ยวแวะกินก่อน
เมื่อกี้ก็ไปผิด station ต้องไปใหม่อีก
สถานี แต่ได้ คนดีมาช่วยเหลือ
เขาหล่อด้วย
เขาหล่อด้วยมากับแฟนเขา
แต่เขามากับแฟน แฟนเขาก็สวยแหละ
แฟนสวยน่ารักไม่แหละสวย <laughs> ผิวดีนะคะทั้งคู่เดี๋ยว นี่มาแล้วหนิงจะชิม
กินป่ะ
ปลาหมึกปลากระโดนค่ะ
ไม่ถึงสักที
ปลาชิมกินค่ะ คำแรกระหว่างหิว มาชิตะ
โออิชิ
โอ้ย จะเป็นมาชิตะเอง
1号車にございます。まもなく紅麹上達です。
นี้เราก็มาถึงสถานีที่เราจะไปที่ป่าเฮ้ยนี่ไงทางไปใช่ปะ
ทางตะวันออก
ทางไปที่ทางที่เรากำลังจะไปป่านะคะสามารถปั่นจักรยานได้ด้วยคือเริ่มโม้แล้วว่าตัวเองปั่นจักรยานได้ดีที่สุดแต่เพื่อนก็บอกว่าเขาไม่เชื่อหรอก ก็จริง กำลังจะเดินทางไปป่า บ้านน่ารักมากเลยอะ ตื่นเต้นกับทุกอย่างพวกเราอะ
ว้าวเห็นภูเขาไม่ได้อะตื่นเต้นเนาะ มาอะไรก็ดีไปหมด นี่อะไรอ่ะอุ้ยเขาแต่งตัวน่ารักมากเลย เกียวโต แต่มันเป็นหน้าตอนเขียว
มาถึงแล้ว โอ้โห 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 จะเดินเข้าไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน Where Bamboo Forest Yes
ใช่หรือเปล่า
and กำลังจะเดินไปข้างหน้า
อากาศดีมาก
How is the weather?
The weather's really cool here.
Yeah.
Really, no sun at all. It's pretty good.
ตรงนี้น่ารักมากเลยอ่ะ เราหลุดจากป่ามาแล้ว ตรงนี้เป็นบ้านคนเหรอ ชอบเกียวโตมากเลยอ่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ อันนี้คือมัทฉะ
Uchi.
เออ อร่อยโออิชิ
Oishi.
ทะเล สวยอ่ะ beautiful จริงๆอยากปั่นจักรยานแต่ว่าจักรยานปิด อันนี้เป็นคาเฟ่สวยมากเลยอ่ะ
อืม ตอนนี้เราจะกลับแล้วนะคะ หลังจากที่เดินชมธรรมชาติมาอยู่สักพักหนึ่ง กำลังจะออกจากป่าไผ่แล้ว
เหนื่อยล้าไหม ถ้าเราเหนื่อยล้าให้เดินเข้าป่า เดินแล้วเหนื่อยกว่าเดิม ไม่หรอกสดชื่นค่ะ
อากาศดีมาก แต่เราต้องไปแล้วเพราะว่าเราต้องทำเวลา Are you try?
Am I what?
Try?
Tired? My feet are tired.
อ๋อ
<laughs>
นี่ สอดบัตร วันนี้กลับสู่ อยู่เกียวโต
6 โมงพอดีเป๊ะ เกียวโตทาวเวอร์
ถ้าคุณอยู่ประเทศ
เพื่อนได้จากไปแล้ว
ใช่ใช่เพื่อนจากไปแล้วเขาหาแก๊งใหม่เอาให้คุ้มวันนี้วันสุดท้าย
จะเที่ยวแม่งยันดึกเลย
ใช่แบบ สถานีของเขาแม่งดูดีอ่ะดูดีมากๆมีระดับ
โอ้ยสวยนะข้างบนอ่ะดูดิ
สถาปนิกเขาเก่ง
ก็คือสวยแหละ
เกียวโตสกายเอ้ยเกียวโตทาวเวอร์ hotel เอ้ยมันเป็น hotel ป่ะหนิง หรือว่า
เดียวกันปะคือเกียวโตทาวเวอร์ปะ
ไม่รู้เดี๋ยวลองสุ่มเสี่ยงไปดูก่อนนะคะ วันนี้เป็นวันแห่งการ lost แต่ไม่ใช่ Angelic go go
เกียวโตทาวเวอร์เราจะมาเข้าห้องน้ำที่นี่ และอาจจะหาของกินนะคะ วันนี้กินข้าวในสถานีอีกแล้ว ใช่สถานีหรือเปล่า ของเราสั่งบะหมี่เย็น เอ้ยไม่ใช่อูด้ง ไก่กับ เทมปุระ ใช่ปะ ไม่เคยมั่นใจอะไรสักอย่าง ของโอ๊ตน่ากินนะเนี่ย
มันคือ
ของโอ๊ตเป็นแบบร้อนของเราเย็น กินกันเถอะ
แล้วนะคะ บอกเลยว่า คาไซมาเซ อะไรนะต้องพูดภาษาญี่ปุ่นว่าไงนะต้องพูดภาษาญี่ปุ่นว่าไงนะเวลา โออิชิ พูดอย่างนี้นะคะหนึ่งจะทำการกินโดก็จะกินอันนี้เหมือนกันเป็นอูด้งกับเต้าหู้แล้วก็กุ้งนะคะ จะทานแล้วนะคะนี่คือร้านอาหารที่เราเข้าไปนั่งทานอูด้งเมื่อกี้นะคะแล้วก็นั่งพักเท้าตอนนี้จะตามล่าหาร้านรองเท้าเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นิดหน่อยนะคะ ไปละ
เราขำมากคือ เราอะเข้า ABC กันทุกวันตั้งแต่มาญี่ปุ่นสองตั้งแต่โตเกียวเกียวโตอะไรเงี้ยคือโอ๊ตอะได้มา3คู่ละหนิงอะก็คือเลือกบางอันชอบแต่ยังไม่ใช่แล้วบางอันอะบางร้านก็คือไม่ได้เพราะมันไม่มีไซส์ แล้วเมื่อกี้เว้ยเราก็แบบ ไปซื้ออะ โคนหา ก็คือร้านปิดไปแล้ว2ร้านก็เลยเซ็งแล้วก็เลยมาช็อปเสื้อผ้าต่อสรุปเดินไปเดินมาเจอจ้าเรามาลุ้นว่าจะได้ไหม แล้วหนิงดีใจแบบดีใจเวอร์ ก็คือเพื่อนเพื่อนผู้หญิงก็ต้องเข้าใจแบบผู้หญิงจะเลือกเยอะเอาจริงๆ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูแต่โอ๊ตก็คือดู New Balance แล้วแบบ อยากได้แล้วอยากได้อีกจัดไปแล้วคู่หนึ่งแต่อยากได้อีกนะ พอก่อนแหละมันเอากลับบ้านยากนี่ก็ซื้อถุงเพื่อไปโหลดกระเป๋าอีก เปลืองเงิน <laughs> โคตรหา
ในที่สุดเราก็ได้รองเท้าจากห้างนี้นะคะเกียวโต Yodobashi
น่ารัก
ในร้าน ABC ที่เขาปิด 4 ทุ่ม
เนี่ย แล้วมันมี ABC ประมาณ 4-5 ทุกคนถ้าอยากมาบอกเลย
มี ABC อยู่ แล้วที่เนี่ยมี 2อัน อันนึงปิดแล้วอ่ะ3 ทุ่ม อีกอันนึงปิด4 ทุ่ม
แต่ในนี้มีเยอะมากนะตั้งแต่ใต้ดินอ่ะ
ตอนนี้ก็อยู่เกียวโตอยู่นะ เวลา4 ทุ่ม
นู่น
นิดๆอ่ะ
เปียวโกทาวเวอร์เกียวโก
วายเกียวโตทาวเวอร์
แต่มองดู
ไม่ได้ตั้งใจมาแต่ก็มาแล้วมา เดี๋ยวเราจะทำการกลับโอซาก้านะคะ เราต้องหารถไฟกลับบ้านกันเถอะ
ไม่อยากกลับเลยแล้วก็คนขายของเขานะ <laughs> ไม่ใช่คนขายนะคะเจ้าหน้าที่สถานี
ทุกคนน่ารักหมด
คนทำความสะอาดแบบทุกคนน่ารักมากแบบไม่มีใครยัดเยียดขายของให้คนไทยมีแต่แบบทอนเงินให้เราให้เงินไปเกินเขาก็คืนแบบ หลงรักมาอีกแน่นอน
ดีอ่ะเป็นประเทศที่แบบดีงามทุกคนมารยาทดี
มาครั้งที่สองก็ยังอยากมาครั้งที่สามถ้ามีเงินโอ๊ตจะมาเยอะ
โอ๊ตมา 2ครั้งแล้ว โอเค กลับบ้านกัน ทุกคนนี่คือโตเกียวทาวเวอร์ยามดึก สวยอยู่ ที่แปลว่าสวยจริงๆ
รถยามค่ำคืนเขาก็วิ่งกันอยู่นะแต่ว่าไม่ได้เยอะมาก กำลังจะเข้าสถานีรถไฟค่ะนี่สวย สถานีที่โคตรยิ่งใหญ่อะใหญ่มากมันข้างในมันสวยมากแล้วก็ใหญ่ข้างในเป็นไงบ้างหนิงหลังจากที่มาแล้วใหญ่แล้วก็ดี ดีเหมือนสนามบินสุวรรณภูมิหรืออะไรประมาณนี้มันใหญ่กว่านั้นมัน grand มากอะจริงญี่ปุ่นเขาเป็นเมืองที่โคตรเจริญอะ ข้ามก่อนนะโคตรดีนิสัยดี
สายปิดไปนะคะกันคนร่วงหล่น แต่จริงๆมันก็มีหลากหลายนะบางที่ก็เป็นที่กั้นแบบออโต้อันนี้เป็นแบบ เป็นราวเพราะมันเป็นรถไฟอะ ร้านนี้ยังเดินกลับบ้านอยู่
แมปก็เปิดนะคะแต่ว่าก็ยัง แต่คิดว่าจะสุดแล้วนะแมปมันว่าหรือว่ามันเข้าด้านหลังวะ มึงยังให้ตรงไปนิดๆอะ อีกแล้วออกมาไหนไม่รู้ก็คือถึงชินโอซาก้าแล้วเราก็งงกับทางออกอีกแล้ว
ตอนนี้ยังไม่ถึงบ้านยังไม่ถึง ก็คือเดินหลงมาแต่ว่าขึ้นสะพานลอยอยู่ ก็มีความน่ากลัวอยู่ ในที่สุดก็มาถึงแล้วเพราะเราจำเซเว่นได้ เย้ กลับแล้ววันสุดท้าย
แบบแรก อยากซื้อของเยอะดูของดิ
ก่อนบายเธอ
เยอะมากมากค่ะ
ดูโอดี้สะพายกี่ใบอะ
ตอนนี้เราเหมือนร้อยแก่งแข่งอึดนะทุกคนที่ต้องแบกอะไรไว้
ยืมกระเป๋าโอ๊ตมา
เยอะมากอ่ะ
เราก็มีข้างหลังอีกใบ
คิดถึงมาก
ภายในสถานีชินโอซาก้านะคะ มีร้านขายของขายอาหารขายขนมอะไรมากมาย เสียดายเราไม่ค่อยมีเวลาได้เดินเลยอะ เนี่ยมีแบบเต็มไปหมดเลยนะคะ น่ากินด้วย ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถไฟไปที่สนามบินคันไซนะคะ แล้วก็จะกลับกรุงเทพแล้ว ทุกคนเหนื่อยมาก ตอนนี้เรามาถึงสถานีชินโอซาก้าแล้ว ขากลับเราไปขึ้นที่ คันไซแอร์พอร์ต ก็คือตั๋วมันจะเป็นแบบนี้เว้ย เราแบบนั่งแบบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรวะล่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนรถ 2,590 เยน เวลาใส่ก็สอดเข้ามาคู่กัน เกือบตกรถเกือบตกรถเลยขึ้นที่แอร์พอร์ต3เพราะว่าคนเยอะมากเราไม่ได้จองไงแล้วก็คนที่เขาถามข้อมูลอ่ะถามนานมากบางคน เจ้าหน้าที่ก็ใจเย็นมาก ตอนนี้ก็รอรถจ้ะ
รถมาแล้วทุกคนแรปน่ารักมากเป็นหมีแพนด้า เอ้ยเป็นไม่ใช่หมีแพนด้าเป็นคิตตี้เราจะขึ้นไปแล้วจ้า
ขึ้นไปด้านบนแล้วค่ะรถน่ารักมาก เบาะก็มีความมินิมอลเป็นคิตตี้เห็นอีกคันนึงเป็นอีแพนด้า ประเทศจะทำแบลว่าน่ารักน่ารัก มีการขึ้นมาตรวจแล้วก็ปั๊มตั๋ว ลงมาแล้วจากสถานี สนาม ตอนนี้มาอยู่ที่คันไซแล้วค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปเช็คอินก่อน ฝนยังตกอีกแล้ววันนี้ มาถึงด้านบนแล้วค่ะ ของฟิลิปปินส์อะไรอยู่ดีนะคะ
윤성민 손님께서는 지금.
โอเค ตอนนี้เราก็
กำลังจะกลับแล้ว อยากกลับ
พาสปอร์ตหมดอายุแล้ว
เอออดเล่นเกมใน
อดเล่นเกม
Wonderland เลย
มีโอกาสจะมาอีกแน่นอนจ้า
ไม่ได้เป็นพลเมือง
เหลือตังค์กลับไป26 เยน 20 กว่าเยน จะหยอด
ไม่เหลืออีก
ตู้นั้นก็ไม่ได้400 เยน
ใช่แล้วพยายามแล้ว
ใช่
คือเครื่องที่เราจะกลับ
โน่นเพิ่งโหลดของเสร็จ delay นิดหน่อย กลับแล้วจ้า ญี่ปุ่นที่รัก bye bye อยากกลับมาอีก
หน้าตาไม่ต่างเดิมมากเป็นปลา อันนี้อะไรไม่รู้
หมิงทำการให้เจ้าหน้าที่ช่วยกัน subscribe ช่องค่ะ เพราะเจ้าหน้าที่ยืมที่ชาร์จแบตเราเราก็เลยไม่ฟรี เปลี่ยนเครื่องที่ฟิลิปปินส์ค่ะ เจ้าหน้าที่น่ารักมาก เราก็เลยให้เขาช่วยช็อปช่องให้หน่อย <laughs> ได้มาแล้ว
Yeah.